สวัสดีครับผมวันนี้ว่าจะพามาดูห้องทำงานของผมนะฮะ พอดีกำลังสร้างนะฮะ อย่างหมาเข้ามาเหรอ หมาเข้ามาละ หมามันนี่ เนี่ยเพิ่งซื้อมาก็หมาเข้ามาเล่นแล้วฮะ พอดีวันนี้ให้ลุงวัดมาช่วยนะครับ ผมทำคนเดียวไม่ไหวแล้วครับเนี่ยลุงวัดต้องมาช่วยเนาะ ก็ ให้มาช่วยฉาบนะฮะ ทำคนเดียวมาโอ้เป็นเดือนแล้วฮะ มันไปแล้วนะครับนะมันไม่เสร็จนะฮะ ก็นะ กว่าจะแล้วก็เมินอยู่ครับ เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะฮะว่าถึงจุดไหนแล้วนะ ทำคนเดียวนี่ ก็ได้นะแต่เสร็จช้าฮะ สวัสดีครับยามเช้าอีกวันนะฮะวันนี้ก็นะผมให้ พอดีผมสร้างห้องทำงานนะครับนะฮะเล็กๆครับผม ห้องทำงานเล็กๆแล้วก็ผมจะให้ช่างมาช่วย2คนนะฮะ ช่างฉาบคนหนึ่งก็ช่างเหล็กคนหนึ่งนะฮะ พอดีผมทำมาหลายวันแล้วก็รู้สึก เหล็กไม่ค่อยไหวแล้วครับ ก็เลยให้ตั้งช่างสัก วันสองวันเนาะเพราะว่าเขาเชื่อมเหล็กเก่งฮะ ก็เดี๋ยวก็มาค่อยมาดูรายละเอียดนะฮะ มุมนี้ก็ผมก็จะเอาไว้ทำงานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์นะฮะเนี่ยจะวางคอมพิวเตอร์จุดนี้นะฮะ คอมพิวเตอร์วางไว้ที่นี่ฮะ แล้วก็ นี่คิดว่าจะติดรูปภาพเนาะรูปภาพของตัวเอง อันนี้ก็จะเอาไว้มุม ทำคล้ายๆแบบร้านกาแฟครับคล้ายๆร้านกาแฟแต่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะฮะ แต่สไตล์ร้านกาแฟเฉยๆฮะ นะฮะ ส่วนมุมนี้นะ มุมนี้ก็จะทำเป็นคล้ายๆเคาน์เตอร์ฮะแต่เราไม่ได้ขายกาแฟเราไม่ได้ทำอะไรนะฮะแต่ว่าทำคล้ายๆผมชอบร้านสไตล์ร้านกาแฟฮะออฟฟิศเนาะ ก็จะทำคล้ายๆนะฮะ ก็ออกแบบเองคิดเองทำเองนะ ผมทำมาประมาณ1 เดือนแล้วฮะ1 เดือนคนเดียวนะทั้งหลังเลยฮะ1 เดือนคนเดียวนี่คือแบบ ไม่มีความรู้เรื่องช่างเลยฮะไม่มีความรู้ไม่มี ใครมาช่วยจับนะ นี่ ผมใช้ระดับน้ำตัวนี้ฮะ ทำไมผมใช้ใหญ่อย่างนี้ฮะเพราะว่าเวลาอยู่ไกลๆฮะมองไม่เห็นน้ำครับไปสายเล็กๆอะฮะ ระดับน้ำมันถึงไหนสายเล็กๆนี่มองไม่เห็นฮะก็เลยใช้สายใหญ่ๆฮะ เนี่ย เวลาใช้สายใหญ่ๆเวลาเรามัดเชือกมันจะเห็นฮะแต่ว่าเวลาไอ้ใช้ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะเราจะมองไม่เห็นฮะนี่ที่กองไว้เงี้ยก็คือหมามาชอบเล่นฮะหมามาชอบเล่นทรายฮะผมก็เลยทำอย่างนี้ไว้ เดี๋ยววันนี้ผมจะ ถ่ายการทำงานของช่างนะฮะนะ มันก็มุม นั่นที่เป็นมุมที่เป็นนั่นนะฮะ หมาแงนแต่ว่าผมใส่ช่องหน้าต่างช่องลมนะฮะ ผมก็ทำอย่างนั้นไว้ฮะเชื่อมเหล็กเองทำเองโอ้เหนื่อยฮะคนเดียวนี่แบบขึ้นลงขึ้นลงโอ้ ผมไม่ใช่เป็นช่างเชื่อมนะช่างเชื่อมไม่เป็นฮะก็เลยแบบ แงนค่อนข้างที่จะแงนสูงมาก ก็จะกลัวลมอยู่แต่ว่าก็ลองดูก่อน ถ้ามีปัญหามะรุนก็เนาะ แล้วก็แก้ไขกันไปนะ เดี๋ยวรายละเอียดการเชื่อมการทำงานยังไง การทำประตูยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เรามาดูเหล็กนะฮะ
ถ่ายกล้องสด
<laughs> โอเคฮะ นี่สองครับ
เอาอันนี้สอง
ครับผมเอาเราเอาตัวนี้นะฮะนี่ซ้าย ตัวนี้ฮะ สองเส้นนะฮะ ครับผมแล้วก็ เอานี่สองครับ
เอาอันนี้สองเนาะ
ครับผม75ยะนู่นน่ะ นี่85เปิดมาแห่ 10 บาท
อันนี้ 285
เพิ่มไปแห่10 บาทเนาะ ครับผมเอานี่ละฮะ โอ้อันนี้อย่างเป็นซิงค์กะ โอ้เอานี่ดีกว่าก้า เนาะ เอานี่ดีกว่าครับผม
เปลี่ยนจากอันนั้นเป็นอันนี้แล้ว
ครับผมเราเอาตัวนี้ฮะ
แต่อันนั้นเหมือนเดิม
คือ ครับผมมีความแตกต่างก็คือตัวนี้เราไม่ต้องทาสีเลยฮะ เหล็กตัวนี้ไม่ต้องทาสีแต่ราคาเท่ากันนะฮะ แต่ความหนาความอันนี้ผมไม่รู้เนอะ นี่6 กว่ากิโลนะ อ๋อนี่7 กว่ากิโลครับเนี่ยฮะดูที่นี่ฮะ ครับผมแต่ว่าเอาอันนี้ฮะเอานี้ฮะ เนาะกิโลต่างกันนะ ราคาเท่ากันแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องทาสี ส่วนนี้เหล็กดำเราต้องทาสีกันสนิมนะฮะ คันนี้รถคันนี้ซื้อมาเพื่อก่อสร้างโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยโอ้ แล้วกองอีซิกมันมีเนาะ ที่เป็น
นิ้วกระเบียนมะหมี่ครับปีนี้ตอนนี้ยังมะหมี่นะครับ
นี่คือวิธีมัดเหล็กนะฮะ เดี๋ยวจุดนี้จะให้น้องมัดดูนะช้าๆนะฮะเดี๋ยวเทคนิคของช่างเขามัดนี่ฮะดูฮะ ผมตัวนี้นะฮะดูฮะ
ไอหน้าคนมาก
อ๋อช้าๆครับเอาใหม่ครับฮะช้าๆครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮะดูฮะวิธีมือครับมือครับมือเอาครับมือนะฮะนี่ฮะ จับเลยฮะ
ครับ
นี่ฮะปั๊บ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  ปั๊บ แม่ โอ้ย นี่ฮะไม่ต้องนี่ฮะ
ดูเดี๋ยวไปถึงเชียงใหม่ก็ไม่ตกแล้วนะ
ครับไปถึงเชียงใหม่ก็ไม่ตกนะฮะ เนี่ยปมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมัน ง่ายๆนะครับง่ายๆแต่ทำไม่เป็นนะฮะ โอเคครับเราจะเดินทางนะเดี๋ยว เดินทางไปจ่ายตังก่อนนะฮะยังไม่ได้จ่ายตังเลยนะฮะ ก็เป็นการฉาบด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี่ก็คือแบบ เราจะแค่ปาดขึ้นเฉยๆฮะเอาความดิบๆนะฮะ เราจะไม่เกลี่ยให้มันเนียนแล้วครับเพราะว่าคล้ายๆเรากินบางวันเรากินกระทะบางวันเรากินน้ำพริกนะฮะ อันนี้เราไม่ต้องการความสวยครับแต่เราต้องการความดิบนะดูฮะ การปาดก็เหนียวนะฮะ อันนี้เราใช้ปูน1ถุงต่อทราย10คุนะฮะ10คุเดี๋ยวเราจะให้ดูครับอันนี้ฮะ ตัวนี้ก็เป็นน้ำคุตัวใหญ่นะฮะ กาหมาเห่าเอ้ยไม่ใช่หมาเห่างูเห่าฮะ กางูเห่านะฮะไอ้นี่ เป็นที่ร้านซาบาทซาบาทครับน่าจะแต่ราคาน่าจะแพงกว่าซาบาทนะ เนี่ยใช้ตัวนี้ฮะ ทราย10ต่อปูน1ถุงนะฮะ แต่น้ำผมไม่แน่ใจนะฮะช่างบอก3
น้ำมันก็แต่มันทรายเปียะทรายนี้
ครับผมแล้วเก็บทรายนะอันนี้ช่างวัดนะฮะลุงวัดนะครับผม นี่ก็แกก็มีอาชีพด้านนี้โดยเฉพาะแล้วฮะ ช่างปูนนะช่างปูนถนัดทุกอย่างนะฮะ ปูนก็เหนียวนะฮะตัวนี้นะฮะ10นี่ฮะ อันนี้คือ10คุ นะเหนียวฮะเหนียว อันนี้ก็10คุก็ ภาพรวมเลยนี่ฮะ ดูก็เหนียวดีนะฮะ เรามาดูช่างเชื่อมฮะ ช่างเชื่อมนี่ก็มืออาชีพนะฮะนี่ช่างก้อยนะครับ ช่างก้อยวังลุงนะฮะ นี่ก็ กำลังเชื่อมประตูนะฮะ ก็นี่ก็มืออาชีพนะฮะ ช่างก้อยนี่ก็รับเหมานะฮะรับเหมา ทุกอย่างนะฮะติดต่อได้นะครับผมแถววังลุงนะฮะ นี่ก็จะให้เธอมาเชื่อมประตู ผมทำไม่ไหวฮะผมได้กินเหล็กก็ไม่ไหวแล้วฮะ ทำมาหลายวันได้กินเหล็กนี่เริ่มไม่ไหวละ ส่วนประตูเราจะติดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ จะไม่มีใครเข้านะประตูนี้คือผมจะเข้าคนเดียวนะเข้าอยู่ในห้องคนเดียวนะฮะ นะก็นะฮะ ส่วนมากไม้ผมเหลือเยอะผมก็จะติดไม้คนเดียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็ไปตกปลาไม่เหนื่อยก็ทำต่อฮะ ก็ไม่ต้องอะไร อันนี้ช่างถามนะว่าจะเอาเรียบอะไรนี้ หรือว่าจะเอาประมาณนี้
ถ้าเรียกไปจะนี่ขึ้นน้อยเลื่อมไปน้อย นี่คือไปอ่ะ
ครับผมเรียบประมาณนี้ก็ได้ครับผม
นี่เนาะ
ครับผม
หรือว่าจะเอาเกี้ยงไปเลยก็ได้ปกติไม่เอาลูกนี่แหละ
ครับก็ ครับครับครับนี่ฮะ
มันเป็นบล็อกคุกคาข้อง
ครับผมแม่นครับแม่น
ที่มันปกติมันเครื่องมา
ก็แต่ไปให้มันมีหูนักมาได้นะครับเนาะ
น้อย
มอกอย่างอันนะครับมอกมา
นี่เขากับแต่ง
ครับมอกนี้ครับ เนี่ยผมต้องการระดับนี้นะฮะ
เจ้าถ้าเขาจะเอาเรียบแบบนี้ก็จะได้แต่บล็อกลงฟองนี่
ครับครับ เอามอกอีแหละครับนั่นนะครับปิดหูพ่อของเขามัน
เอา
แม่นครับมันเป็น texture ครับมันเป็นแบบ ขรุขระน้อยๆน้อยๆก็เป็นอย่างครับ
หรือว่าจะเอาเรียบไปเลยอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เรียบนี่เลยก็ได้
ครับลักษณะนี้ก็ได้ครับเนี่ยเจียบพอแล้วครับผม ไม่ต้องเน้นอะไรอย่างนั้นในครับผม ความจริงช่างนี่มีฝีมือนะฮะดูนะ
นี่เนาะ
อันนี้ขับมันในห้องนะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะมันแบบโคตรเรียบเลย
นี่
เรียบแล้วก็อันนี้ก็ฉาบผมจะทาสี
กับลงฟองนะ
ครับผมลมฟองแต่ถ้าแบบจะเอาแบบดิบๆเถื่อนๆหน่อยก็ลักษณะนี้นะฮะ
ลักษณะนี้เจ้าของว่า
ที่จริงถ้าในห้องเป็นลักษณะนี้นี่ก็ดิบเถื่อนดีฮะ นี่รู้สึกว่าสมัยนี้เขาชอบนิยมลักษณะนี้เยอะนะฮะ เพราะว่าเป็นการแบบ ใช้ของดิบเนาะ การฉาบนี่อยู่ที่เรานะฮะว่าเราจะชอบแบบไหนนะฮะเนาะ แบบลงฟองก็จะเนียนนุ่ม ขัดกระไซอีกทีหนึ่งก็ลื่มปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็โอเคมากนะอันนี้ก็โอ้ยดู เรียบ เรียบเนียนเลยฮะ เนาะด้านนี้ก็ขับมัน ก็โอ้โหอยู่ขึ้นสี นี่ก็ขึ้นอยู่กับปูนเลยฮะว่าจะเอาปูนตัวไหน หรือว่าจะผสมผงอีกทีหนึ่งก็จะดำขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วแต่เรา แต่ผมว่าเอาแบบ พอประมาณนี้นะโอเคฮะ นี่ก็จะลง A100 ก็โอเคแล้วจบแล้วฮะ ส่วนด้านนู้นก็น่าจะ ดูในห้องก่อนครับว่าจะมืดหรือว่าจะสว่างขนาดไหน ถ้าห้องสว่างผมใช้สีเขียวแก่แน่ๆฮะแต่ถ้า มืดผมใช้สีขาวไม่ก็สีเหลืองๆแบบแรงๆเจ็บๆเลยฮะ ประตูก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ6ช่องเราจะใส่กระจกนะฮะและทางโน้นก็จะใส่ไม้นะฮะ เรามาดูความคืบหน้านะฮะเนี่ยฮะ ก็หลังจากช่างมา2 วัน ก็ความคืบหน้าก็จะไวนะเนี่ยมืออาชีพเขาทำงานก็จะไวก็จะรู้เรื่องนะ คือเราทำงานมันจะช้านะฮะแต่เขาทำเนี่ยมัน ก็จะไวนะมืออาชีพนะ ก็จะพาไปดูทีละจุดนะ หน้าต่างใบนี้ก็ผมก็ซื้อมาแค่20 บาทเมื่อ5 ปีที่แล้วนะฮะ นะผมก็ทำเป็นบางกระทุ้งซะ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วฮะ นี่ครับ ในนะฮะ อันนี้เขาจะมีช่อง ในช่องลม นี่อาจจะเป็นหน้าต่างข้างบนนู่นนะฮะ เหล็กนี่ก็ คิดกันเองนะฮะอันนี้ก็ เราก็ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นฮะเนี่ยเพราะว่าเรามีเหล็กอยู่แล้วก็ใช้อย่างเงี้ย เอาสิ่งที่มันมีให้มันเป็นประโยชน์นะ เหล็กแบนๆที่เรามาติดตัวนี้ฮะ เรามาทำที่จับเลยฮะเชื่อมเหล็กนี่เหล็กเหลือฮะ เหล็กเหลือก็เชื่อมติดนี่ฮะ เนี่ยอันนี้คือช่างที่ฉาบงานให้ผมนะฮะ นั่นก็เป็นช่างเชื่อมนะฮะ ก็ทั้งสองคนก็เก่งฮะ มีความชำนาญในงานของตัวเองเนาะ ก็รู้สึกโอเคฮะ ถ้าเราทำเองนี่ถ้าผมทำเองคนเดียวนี่คือแบบไม่น่าจะ เป็นเดือนนะฮะเดือนก็ไม่เสร็จนะฮะเพราะว่ามันต้อง ใช้คนสองคนประมาณสองคนขึ้นนะฮะมันจะถึงจะง่ายขึ้น คนเดียวนี่ยกเหล็กนี่แคบไม่ได้เลย ความคืบหน้านะ ก็ มุมนี้ก็จะเป็นห้องทำงานฮะ เดี๋ยวจะเปิดประตูเข้าไปเนาะ
อันนี้จะใส่เสาพี่โต้ก่อตั้งเนี่ย
ได้ครับ ผม อันนี้
เหล็กอะไร
เอาตอนที่มีนะครับผม
เอากล้อง ผมก็คอยนี่ก็ได้ครับ
อันใดครับ
ฮะ
อันใด ได้อยู่แก
กล้องมาขีด
ได้ครับคิดว่าไง แล้วก็มาทำขอบหน้าต่างนะฮะ เพื่อยึดกระจกฮะ เหล็กแบนนะฮะ นะฮะ ก็ลักษณะนี้นะฮะ ทำอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะ อัดซิลิโคนแถวนี้นะฮะ ซิลิโคนแถวนี้ แล้วก็วางกระจก วางกระจกแล้วก็ใช้อะไรมาทาบอีกนิดนึง ส่วนด้านนี้ผมก็จะ ไม่ขัดฟองน้ำนะฮะก็จะปาดขึ้นมาอย่างนี้แล้วฮะ ดูแบบดิบๆนิดๆนะฮะก็ไม่ต้อง ฉาบให้เรียบแบบ ข้างในนะฮะข้างในเรียบนะฮะ แต่ผมไม่เอาเรียบนะฮะ ให้มันดูแบบมี texture นะให้มันมี texture เนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะโอเคฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะไม่ ขัดจะไม่ฉาบนะฮะก็จะเดี๋ยวจะใช้ ปูนผสมน้ำแบบ อย่างเงี้ยแล้วก็จะใช้แปรงถัดทาเอา เคลือบเนาะอันนี้ก็อาจจะทาสีนิดหน่อย เนาะอันนี้ก็ขัดมันนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์นะฮะเคาน์เตอร์ทีนี้ก็จะวางกระจกนะเป็นกระจกช่องนี้นะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นกระจกที่เปิดได้เนาะ ในเป็นประตูเข้ามาเล็กๆฮะห้องเล็กๆแบบไกลนิดหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นที่แถวนี้จะเป็นห้องทำงานนะฮะแล้วทีนี้ก็จะเป็น บาร์ที่นี้จะเป็นอาจจะมีถ้ามีเพื่อนมานั่งกิน น้ำกินท่าแถวนี้ฮะกินข้าวกันกินอะไรกันนะนั่งคุยกัน ที่นี่อาจจะทำเป็นแบบ ลง คล้ายๆลงเพาะชำอะ ลงไม้อะลงดอกไม้ลงอันนี้ฮะ ลงไปแถวนี้นะฮะ ผมทำคนเดียวมาเกือบเดือนฮะทำ ที่จริงเทพื้น นิดหน่อย ก็ทำเสาสี่เสาเนี่ยผมจ้างเขากับทำหลังคาข้างบนนั่นนะฮะ นอกนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมทำเองหมดเลยเนี่ยผมทำเองคนเดียวฮะเก็บตายฮะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงวัดแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงตัดไม้ตัดเหล็กโอ้ ใช้เวลาเยอะฮะ การเชื่อมนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ช่างเชื่อมดีกว่านะคนที่เชื่อมเป็นนะฮะ เพราะว่าสายตาด้วยนะ ทั้งสายตาด้วยทั้ง หลายๆอย่างนะ มันจะ ความชำนาญเงี้ยถ้าเราเชื่อมแล้วก็ติดฮะแต่ว่ามันแบบไม่เรียบไม่ดูไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าไม่คือผมก็ไม่ค่อยมีตังค์ฮะก็เลยแบบก็ ทำเองเยอะ ก็จ้างช่างมาแค่3 วันฮะเนี่ยเพิ่ง3 วัน ให้ช่วยฉาบนิดหน่อย ฉาบนี้อาจจะทำได้ฮะแต่ว่าต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะว่าขนาดช่างฝีมือนี่ยัง ใช้เวลาเยอะเลยเนาะ มันก็ฝีมือดีฮะต้องใช้เวลาแบบดูสวยงามถ้าเราทำอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามนะฮะ นะวันนี้ก็ผมก็จะทำเป็นห้องดัดฟ้านิดนึงนะฮะแต่เป็นช่องลม หน้าต่างอยู่บนนู่นนะฮะ นี่ก็หน้าต่าง ด้านล่างเนาะ ประตูเข้านะฮะ ทำเองนี่เสียเวลาเยอะฮะ ถ้าทำเองนี่คือต้อง มันจะทำได้ช้ามากครับทำเองนี่คือเรายกของวัด กันวัดไปตั้งวัดเนี่ยอะไรเนี่ย วัดซ้ายวัดขวาขึ้นลงขึ้นลงโอ้ มันตลับเมตรก็นะไม่มีใครจับให้ฮะมันยากนิดหน่อย พอมีช่างขึ้นมาเนี่ย มันก็จะโอเค คือแบบทุกอย่างมาอยู่ในหัวเรานะฮะเราไม่ได้เขียนออกมานะทุกอย่างมาอยู่ในหัวเราเราก็เลยแบบทำเองมันก็ เราไม่จำเป็นต้องเขียนออกมาเนาะ แล้วเวลาช่างมาทำให้เราเนี่ยมันไม่มีแบบเนี่ยเราก็ ต้องคอยบอกเขาว่าเราจะทำอะไรยังไงเนาะ บางทีช่างก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเนาะ อันนี้เราต้อง ดูว่าเราจะทำอะไรยังไง แต่ยอมรับว่าช่างฝีมือดีมากนะช่าง2 คนอาชีพนะฮะ ช่างอาชีพแต่ก็ราคาก็ธรรมดาครับ คือถ้าเป็นรับเหมาเนี่ย ช่างเขาจะ รีบทำนะฮะจะรีบทำ แล้วก็รีบ แบบ ไม่นี่ฮะแต่อันเนี้ยถ้าเรา จ้างเป็นรายวันเนี่ยเราจะทำสไตล์ของเราอะฮะ เขาก็จะทำตามที่เราบอกนะ จะออกมาช้าออกมาไวก็แล้วแต่เราเลยอยู่ที่เราเลยฮะ เราจะทำยังไงก็ได้นะ นี่เรามองจากด้านนอกนะฮะ จะมีต้นลำไยนี่ผมจะตัดนะฮะจะตัด ครึ่งหนึ่งเนาะให้มันใบมาเอาพุ่งมา นะฮะ นี่ฮะ ที่ผมจ้างช่างนะครับ เงินผมมี เนาะหมดไป 5,700 แล้วก็อันนี้ก็ประมาณ 3,000 5,000 3,000 ก็ 8,000 ตีเลขกลมๆไป 10,000 แต่ไม่ถึงนะฮะ จ้างเขาลงฐานนะครับเพราะว่าเสาเนี่ยเสาสำเร็จรูปเนี่ยเราคนเดียวขึ้นไม่ได้นะฮะ เราต้องจ้างเขามาช่วยเนาะ ขึ้นเสา เทพื้น แค่ เทพื้นสี่เหลี่ยมนะฮะ ที่อื่นส่วนอื่นผมทำเองหมดผม ทำอย่างอื่นนะฮะอันนี้ ในจุดนี้นะจุดนี้ไปถึงจุดนู้น นู่นมานี่นะฮะ สิ่งนี้อันนี้ให้ช่างครับ ส่วนอื่นผมก็ทำเองหมดนะฮะ นี่ อันนี้ผมก็ทำเองอันนี้ก็ทำเอง เขาทำให้เราก็แค่เสานะครับกับ หลังคานี้ไม่เกี่ยวนะฮะหลังคานี้ผมทำเองหมดแล้วฮะเชื่อมเองทุกอย่าง นี่เขาทำให้นะ ถ้าเรามีเงินเราก็จ้างช่างก็โอเคกว่านะแต่ถ้าไม่มีเงินค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็โอเคฮะประหยัดฮะ แต่ว่างานเราจะเสร็จช้า ถ้าเราไม่รีบอยู่ก็โอเคฮะรับได้นะ แล้วก็ เป็นช่วงโควิดด้วยฮะก็งานก็ไม่มีหรอกฮะก็ทำไปฮะอาศัยงานไม่มีเงินก็ไม่มีก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนะ เป็นไอเดียครับ หลังนี้งบไม่น่าจะเกิน 45,000 นะฮะผมกะไว้นะฮะก็ทำเองทั้งหมดนะ พอดี ไม้เนี่ยไม้ก็มีอยู่แล้วฮะ มันจะหมดก็คือค่า เหล็กค่าปูนนะฮะเหล็กปูน กระเบื้อง แล้วก็อุปกรณ์ช่างนิดหน่อยที่เราไม่มีฮะเราก็ต้องซื้อมาใส่นิดๆหน่อยๆเนาะ ส่วนไม้นะฮะเป็นไม้เก่ามีแล้วเนาะไม้เก่าเนี่ยคือเหลือ จากบ้านนะฮะ ก็มาทำเอง เนี่ย ครับตอนนี้ก็เย็นแล้วฮะ ก็มาดูนะฮะ ตอนนี้ก็ ไม่รู้เสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้ฮะเพราะว่ามันมาเรื่อยๆเนาะอยู่ในหัวเรื่อยๆฮะ ก็ คิดอะไรก็ทำนะฮะผม ไปดูกันฮะ ด้านบนนะฮะ เอ้ยรถ นี่ฮะ นี่ประตูนะฮะ ปึ๊บเนาะ เกะกะ นะฮะ นี่เป็น ช่องหน้าต่างนะฮะกระทุ้งคืนนะครับ นี่เราอยู่มุมในสุดนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็คงไหลเหลืออีกหลายเปอร์เซ็นต์ฮะ ห้องเล็กๆนะฮะ บรรยากาศแบบคล้ายๆแบบเราอยู่ในร้านกาแฟแต่มันไม่ใช่ร้านกาแฟนะฮะห้องทำงานของผมเอง ก็ งบไม่เกิน 45,000 นะฮะตั้งไว้นะ ทำเองส่วนมาก ซื้ออุปกรณ์น่าจะ 20,000 กว่าบาทนะ คิดว่า แพงฮะเหล็กก็แพง เหล็กก็แพง ซื้ออุปกรณ์น่าจะตกประมาณ 25,000 ครับตอนนี้ น่าจะเกินนะครับไม่รู้นะไม่น่าจะถึงฮะแต่ 20,000 กว่าเนี่ยแน่นอน บรรยากาศโดยรอบก็โอเคนะ แล้วถ้าจะตัดต้นไม้ที่นี่ตัดที่นี่นะเพี้ยนิดหนึ่งนะฮะมันจะได้แบบ มีพุ่งที่นี่นะฮะ เนาะ โอเคนะฮะ